สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ยามเช้านะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ เงียบมาก เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปอุทยานพรีวิเซ่กันนะคะ บรรยากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามารออาหารเช้ากัน ตอนนี้เรายังแต่งตัวไม่เสร็จนะคะ แค่เอาแค่พออุ่นลงมาทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จเราจะขึ้นไปเตรียมเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมของไปที่อุทยานกันนะคะ จะเป็นขนมปังมาก่อนนะคะ Private restaurant Good ไหม ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศที่เรามาถึงนะคะ ของที่นี่เขาจะมีทางเข้าหลายที่มากเลยนะคะ ประมาณทางเข้าประมาณ 3-4 ที่นะคะ แต่ว่าเราไปที่ที่2มาแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เหมือนไม่ใช่ช่วงซีซั่นที่คนจะมาเที่ยวเยอะนะคะ ทางเข้าที่อื่นก็เลยน่าจะไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ เราก็เลยกลับมาทางเข้าที่แรกอีกนะคะ อันนี้เราต้องเดินข้ามสะพานตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ไปซื้อตั๋ว น่าจะต้องไปซื้อตั๋วทางเข้านะคะ The same bus at the number one entrance. Number two.
Doing here? No. ขึ้นทะเบียนของยูเนสโกนะคะ อุทยานพลิตวิเซ่ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ ที่ซื้อตั๋วเป็นอย่างนี้ ตั๋วราคาคนละ 80 คูน่านะคะ
Jedan. Odavde imate znači jedan kosi put, kao što sam vam tu ucrtala.
ตอนนี้ก็เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ information มา บางพื้นที่เขาปิดนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวมันจะค่อนข้างอันตรายนะคะ เดินอาจจะได้ไม่ทุกที่ แต่ว่าก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่ไหนที่เราไปได้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเส้นทาง A B C แล้วก็ K นะคะ เขาก็จะระบุมาให้เลยว่าใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะคะ
This way, look, look.
อ่าฮะ
This way. Here we go. Ah, shit.
อันนี้เป็นที่แรกนะคะ
Hello.
บางที่ก็จะมีป้ายแบบนี้นะคะ ว่าห้ามเข้าตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ แต่ว่าเราเดินเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ เพราะว่าถนนเป็นหิมะหมดเลย เราก็จะไปเดินทางที่เขาให้เดินนะคะ ทุกคน บรรยากาศรอบข้างคือสวยมากนะคะ เพราะว่าเป็นแบบหิมะขาวโพลนเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ พี่ทินเหมือนหมีเลย You look like a bear <laughs> from behind with your fur. แต้มก็มี fur นะคะทุกคน นี่ว้าย <laughs>
She is very soft, yeah.
Silky. โอ้ยอากาศดีมากเลยนะคะ ไม่หนาวมากนะคะ ก็หนาวแต่ว่าก็คือมีแดดใช่ไหมคะ มันก็จะแบบไม่ได้หนาวแบบหนาวสั่นเยือกขนาดนั้นนะคะ อีกอย่างเราก็ใส่เสื้อผ้ามาแน่นหนามาก ดูตรงนี้นะคะ เส้นทางตอนนี้เขาปิดนะคะ ก็คือเป็นเส้นทางที่เราจะเดินเลียบลงไปตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นบันไดข้างล่างนะคะ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ก็คือที่เราเห็นข้างล่างที่เป็นทางเดินนะคะ
Look here. And you look, there's the bears here.
ตลอดเส้นทางที่เราเดินนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำตกอย่างตรงนั้นนะคะ แล้วก็เป็นเลคไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงซัมเมอร์ตั๋วที่นี่จะแพงมากนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราซื้อตั๋วมาในราคา 80 คูน่าใช่ไหมคะ ช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ยคือราคาขึ้นไปเป็น 250 คูน่าเลยนะคะ เพราะว่าช่วงซัมเมอร์คือช่วงท่องเที่ยวของที่นี่ใช่ไหมคะ คนก็จะมาเที่ยวเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นที่ที่แบบให้พักนะคะ แล้วก็เป็นที่รอแบบพวกรถโดยสารด้วยนะคะ ทางขึ้นทางลงนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำให้เข้านะคะ ห้องน้ำคือดีมากเลยนะคะ นี่เราก็จะเดินกันไปต่อนะคะ อันนี้เราเดินลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ก็ยังมีบางส่วนที่เขาอนุญาตให้เดินลงมานะคะ มีบางพื้นที่ ข้างล่างเต็มไปด้วยหิมะเลยนะคะเนี่ย
Wow, little rock.
โอ้ big one.
น้ำแข็งแบบนี้ลื่นมากเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดที่เรามารอเรือนะคะ เราจะขึ้นเรือตรงนี้แล้วก็ ไปเที่ยวรอบๆเลคนะคะ เรือจะออกทุกๆชั่วโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเพิ่งออกไป เดี๋ยวเราคงต้องรอสักพักกว่าที่เรือจะมาอีกนะคะ เรือมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเรือกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรือว่างนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งมาเทียบท่าตรงนี้ แล้วก็ผู้โดยสารที่มาก่อนหน้านี้เขาลงแล้วนะคะ ในเรือก็เลยจะมีอยู่แค่2คู่นะคะ มีเราแล้วก็มีอีกคู่หนึ่งนะคะ บรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวตามพาเพื่อนๆไปนั่งเรือกันนะคะ No, that family they just leave the boat. ตอนนี้ก็เพิ่งจะงีบเสร็จนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือพอขึ้นเรือใช่ไหมคะ ได้แป๊บเดียวถ่ายได้แป๊บเดียวนะคะ แบตเตอรี่ก็หมดเลยนะคะ หมดทั้งสองเครื่องเลย ก็คือไม่มีกล้องถ่ายแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นน่ะ Part ที่อยู่ที่ Plitvice Lake ใช่ไหมคะ ที่ตัดไปหลังจากลงเรือ ก็คือไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วนะคะ แค่เรานั่งเรือดูวิวข้างๆ ก็ไม่ถึงกับว่ามีอะไรน่าสนใจมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นรถเป็นรถบัสภายในนะคะ ของอุทยานนะคะ เราก็มานั่งดื่มกาแฟกันนิดนึงนะคะ แล้วก็กลับโรงแรมนะคะ แล้วก็ <laughs> น็อกไปเลยนะคะ เหนื่อยมาก แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานดินเนอร์กันค่ะ Are you ready? เดี๋ยวไปดินเนอร์กันนะคะ ที่เดิมนะคะที่ทานอาหารเช้า เมื่อเช้านะคะ อ๋อ Someone being a gentleman.
You go, madam.
Hala? Oh, not, but not give me, <laughs> not push me นะ <laughs>
I try.
อันนี้แตมเอาโปรเซโกนะคะ พี่ทินดื่มเบียร์ พี่ทินอยากดื่ม draft beer แต่ว่าไม่มีนะคะ ก็เลยได้ดื่ม เบียร์ขวดนะคะ
Ready? <laughs>
อันนี้เป็น red wine sauce นะคะ แล้วอันนี้เป็น pumpkin นะคะ ฟักทองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อลูกวัวนะคะ ของพี่ทินก็อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำซอส ซอสเขาจะใส่เป็นเห็ดนะคะ
Piggy with plum, bacon, mashed potato and onion in a mushroom sauce.
How is it?
Amazing. Oh.
Yeah, I guess so. It's very nice.
Oh.
ข้างบนนั้นเป็นดวงจันทร์นะคะทุกคน นี่เรามานั่งเล่นกันที่สวนตอนกลางคืนนะคะ มืดตื้อ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.